อุ้ยเฮียเฮียเฮียไม่ไม่ไม่
สวัสดีค่ะยินดีเอ้ยไม่ได้ดิสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีเรื่องเฮี้ยนที่เราได้ประสบพบเจอกันมานะคะ
พูดเบาทำไม
เอาเรามาเล่าเรื่องผี
อ๋อเหรอโอเคโอเคต้องบิวเนาะต้องบิวอ๋อ
เออ ใช่ ไงต่อวะ
เราเริ่มผีมึงอย่าขำดิ
พักพักเกินเกินก่อน
อ่าเกริ่นก่อน
เริ่มเริ่มเริ่มยัง
วันนี้เนี่ยคือ
พี่แชมป์อย่าเล่าพี่แชมป์พูดให้มันอันนั้นหน่อยดิ
อะไร วันนี้นะครับวันนี้
เดี๋ยวพี่เป็นคนโดนผี
ก็คือ อะไรวะในวันนี้นะคะฉันจะมา
มองนี้
ใน
ขายขำวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ในวันนี้นะคะฉันจะมาเล่าเรื่องเฮียนที่แชร์ได้เจอมานะคะก็จะมีห้าเรื่องด้วยกันเลยนะคะเรื่องแรกฉันขอเป็นคนเปิดเลยนะก็
เปิดแม่งเลยวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอย่าง
เอาคนละเปิด
ไม่พี่แชมป์อย่าตลกดิ
คนละอย่างเปิดเรื่องผีเปิดเรื่องผี
โทษทีครับ
เรื่องแรกนะคะเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนนิเชียอยู่มหนึ่งนะคะทุกคนแล้วก็วันนั้นอ่ะพี่แชมป์กับแม่พี่นนท์ตอนนั้นพี่และอันยังไม่มาเลยนะคะแล้วคนทั้งบ้านอ่ะไปไหนกันวะ
ไปถ่าย เอ็ม วี
ไปถ่าย เอ็ม วี แล้วก็เหลือเชียร์กับพ่อไว้สองคนในบ้านนะคะ
อ๋อพูดถึงบ้านหลังนี้ใช่ไหม
ใช่บ้านหลังนี้เลยคือทุกวันที่แม่อยู่อ่ะไม่มีกระจิตกระใจอยากจะซักผ้าเลยนะแต่วันนั้นเราเฮ้ยฉันลุกขึ้นมาซักผ้าตอนสี่ทุ่มเพื่ออะไรก็ไม่รู้ขยัน
อ๋อ อืม มึงจะไปโรงเรียนแหละแต่แม่ไม่อยู่ซักมึงก็เลยต้องซักเอง
เออก็เลยซักให้เอ้ยพี่แชมป์เออนั่นแหละทีนี้ก็หอบผ้า
มึงมองกล้องไหนก่อน
ทีนี้ฉันก็หอบตะกร้าลงมานะคะทุกคนแล้วก็ใส่เสื้อผ้าใส่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใส่เสื้อผ้าใส่ผ้าลงในตู้ซักผ้านะคะเรียบร้อยเครื่องซักผ้า
ใส่ผ้าลงใน เครื่องเครื่องเครื่องจะเรียกตู้
สปา
เครื่องซักผ้าเรียบร้อยนะคะทุกคน
อ่า
ทีนี้ได้ยินคนเรียกค่ะประมาณว่าเธออายุอานามไม่เกินสี่สิบคุไม่ไม่เกินสี่สิบปีค่ะประมาณ
ถึงแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่เกินไม่เกิน
เนี่ย
อ๋อไม่เกินไม่ว่าเอาไม่แก่ไม่แก่
ไม่เกิน เสียงประมาณแบบ
คนวัยกลางคนแหละ
ประมาณว่าเชียร์
เฮ้ยรู้จักชื่อมึงด้วย
รู้ด้วยตอนนั้นก็เอ้าคนข้างบ้านหรือเปล่าวะแต่ไม่เคยคุยกับคนข้างบ้านเลยเออ
แล้วคนข้างบ้านตอนนั้นก็คือยังไม่มีคนอยู่
ทีนี้ใช่ไหมนึกว่าหูแว่วไปเองเพราะว่าก็เปิดเพลงใน
อืม
YouTube อยู่ใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็ทำไปปกติไปประมาณได้ยินอีกค่ะทุกคนแล้วตอนนั้นก็หาต้นตอของเสียงว่าพ่อเรียกหรือเปล่าวะแต่ทุกคนตอนนั้นคือนี่เชียร์อยู่คนเดียวในบ้านคนเดียวคือแบบคนเดียวเลยอะ
อ่ะแล้วพ่อไปไหน
พ่อไปซื้อไปซื้อข้าวมากิน
เชี่ยปล่อยมึงไว้คนเดียว
เออปล่อยไว้คนเดียว
สี่ทุ่ม โอ้โห
และทีนี้เว้ยได้ยินเสียงคนเรียกไม่พอหาเสียงก็หาไม่เจอ
อืม
เออก็แบบแค่หรือว่าจะเป็นช่างก่อสร้าง แล้วเขาจะไปรู้ชื่อฉันไง
แล้วเขาจะรู้จักเราเชียร์ได้ไง
เออก็เลยแบบไม่ใช่ละพอทีนี้ก็หาเสียงใช่ไหมไปเจอเหมือนจะไม่แน่ใจว่าเป็นคนก็ใช่มันเป็นคนแต่แบบมันร่างสูงๆอะทุกคน
อืม อืม
เป็นแสงใช่ไหมเป็นแสงของไฟหลังบ้านนะแล้วก็มีเงาคนอะ
อืม
อยู่ระหว่างเนี้ย ระหว่างไฟอะ
อืม
ซึ่งไม่เห็นหน้าเว้ย
เชี่ย แล้วแล้วมึงแล้วมึงมึงปีนขึ้นไปดูเหรอ
เออ ไม่ได้ปิด ไม่มันมันเห็นจ่าๆเลยอะเออแล้วแบบ
เอาแต่ว่ากำแพงบ้านสูงนะ
ก็มันเห็นแต่หัวมันเห็นครึ่งหัว
เอ้ามันโผล่มาเหรอ
มันโผล่มาแล้วเห็นแค่หัวแล้วแบบอยู่ระหว่างไฟไม่เห็นหน้าเว้ยก็มองไป
เฮีย เฮียโผล่
ทีเนี้ยตอนนั้นอาจจะร้องไห้อะ
น่ากลัวไอ้เหี้ย
มึงร้องแล้วมึงโทรมาหากู
อย่าเพิ่ง
ไอ้สัส
แล้วตอนนั้นเว้ยกลัวมากอะ
เออ
ทีนี้เขาไม่ได้พูดแค่นั้นพอหันไปดูแล้วโอ้ยเป็นใครก็ต้องตกใจอะสี่ทุ่มใครใครมันจะมายืนแล้วมันเรียกชื่ออยู่ตรงนั้นวะ
ทำไม
เออ
แถมไม่รู้จักกันด้วยแล้วทีนี้ก็พูดอีกว่าหรือเชียร์ได้ยินผิดก็ไม่รู้นะนี่เชียร์ได้ยินว่าขอเข้าไปได้ไหม
เชี่ย
เออเออเป็นเสียงผู้ชายนะอืมขอเข้าไปได้ไหมขอยืมหน่อยมาเปิดประตูให้หน่อยอะไรประมาณนั้นนี่แบบขอยืมขออะไรสักอย่างอะแล้วตอนแรกนี่เชียร์ตอนนั้นเชียร์ได้ยินว่าเขาจะขอผงซักฟอกไม่ใช่ว่าอันนี้เหรอคะ
เฮีย อันนี้ผีหรือคนเนี่ยสรุป
น่าจะเป็นคนตอนนั้นนะนะไม่รู้อ่ะเหมือนเขาพูดยันยานแล้วก็แบบเสียงแผ่วๆอ่ะ
เปิดประตูให้หน่อยเขาเขาอยากให้เราเชิญเข้าบ้านหรือเปล่า
เออชวนให้เขาเราชวนเข้าบ้านเขาจะได้แบบเข้ามาได้
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้บอกว่าเปิดประตูให้หน่อยเขาบอกขอเข้าไปได้ไหม
เฮ้ยเฮีย เฮ้ยแล้ว
อะไรประมาณเนี้ย
เขาบอกว่าห้ามขานรับตอนกลางคืนนะเชียร์
ไอ้
ไม่รู้
ไม่ใช่ไม่รู้
แล้วมึงบอกว่าอะไร
แล้วฉันก็บอกว่า
ขนลุกเลยเฮีย
ไม่นึกว่าเป็นใครสักคนมาขอผงซักฟอกเว้ยเพราะเรากำลังซักผ้าอยู่
แล้วใครมันจะมาซักผ้าตอนตีสี่ทุ่ม
ขอเข้าไปได้ไหมเหรอ
เออไอ้ฉันก็บอกอัน
เชี่ย
เชี่ย
อันอันนี้เหรอคะแบบถือผงซักฟอกอันอันนี้เหรอคะอะไรเงี้ยเขาก็แบบขอเข้าไปได้ไหมแล้วก็เหมือนจะเข้ามาเหมือนแบบอย่างนี้เข้า
เฮ้ย
ทุกคนตอนนั้นน่ะร้องไห้แล้วแบบทิ้งทุกอย่างอะ
แล้วก็
ร้องไห้ล็อกประตูปิดหมดแล้วก็
เสร็จละ
หึโทรไปหา
ยังไงต่อ กูรับ
ใครวะโทรไปหาแม่แล้วพี่แชมป์รับ
อืม ฮัลโหลเชียร์ว่าไง
พี่แชมป์ โหทุกคน
เป็นเฮียอะไรมึงพูดไม่รู้เรื่องมึงใจเย็นๆมึงตั้งสติมึงตั้งสติเชียร์เกิดอะไรขึ้นแล้วมึงก็เล่ามา
เนี่ย เออ
เล่าเล่าเหมือนที่เล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
เนี่ยเกียร์ชซักผ้าอยู่แล้วแบบมี
เออ
เหมือนใครไม่รู้ว่าจะเข้ามา
ใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน
พ่อไม่อยู่ฉันอยู่คนเดียวเนี่ย
เอามึงพ่อพ่อพ่อไปไหนเนี่ยสี่ทุ่มแล้วฮัลโหล
ไปซื้อแกงจืดมาให้ฉันกิน
มึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆก่อนมึงมึงล็อกประตูยัง
ยังแล้วก็วางสายแล้วก็ไปล็อกประตูล็อกหมดเลยตอนนั้นน่ะยังคิดว่าเป็นคนอยู่นะคะว่าอ่ะไม่โรคจิตก็คนบ้าคิดอยู่สองอย่างไม่ก็คนที่มาแอบชอบแล้วก็แบบจะเข้ามา <laughs> เออ
อืม อืม ก็คือ ผมจะบอกว่าอยู่คนเดียวเนี่ยก็คืออันดับแรกถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่รู้จะเป็นผีหรือคนก็แล้วแต่ล็อกประตูให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัย
จริงอันนี้อันนี้อันนี้จริง
เออก็อ่ะข้ามก็จบไปเรื่องนี้ ใช่ไหมจบยัง
จบไปต่อกันที่เรื่องที่สองเลยนะคะเรื่องนี้ก็เกิดจากบ้านหลังนี้อีกแล้วแล้วผ่านมาไม่ถึงหึ
หึไม่ใช่
หึ
ที่กรุงเทพ
ทูบ
พูดถึงกรุงเทพกันเนาะ
ทูบก็บ้านนี้
เอาเหรอ
ทูบบ้านนี้
บ้านนี้ บ้านนี้
โอเคโอเคต่อ
เรื่องนี้เกิดมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้คือน้องเชียร์เป็นคนนอนดึกมากเออนอนเช้ามากเลยนะคะก็คือไม่ได้นอนตอนกลางคืนเพราะว่าก็จะมีพี่แชมป์กับพี่ละอันนะคะที่ตะโกนโวกเวกโวยวายตอนกลางคืนก็ทำให้ไม่ได้นอนไปด้วยเลยเออ
เอาใช่เหรอ
ใช่
อ้าว
จริงๆไม่ได้เอา
เอออันนี้จริง
เอาไอ้ซัด
ทีเนี้ยแต่ว่าวันนั้นอะทุกคนในบ้านหลับกันหมดเลยน่าจะเป็นวันที่ไม่มีงานด้วยแต่เชียร์หิวไอ้เชียก็เลยลงมาข้างล่างอันนี้คือปกติมากเลยตอนแรกได้ยินเสียงคนพูดประมาณแบบ
อืม
ประมาณว่าเสียงไม่ใช่
พูดอะไรนะ
เฮ้ยเชี่ยเสียงสวดหรือเปล่าเสียง
ที่มันเป็นบทสวดปะน้องไม่พูดใหม่
ไม่ใช่เสียงคนพูดภาษาไทยอะประมาณว่าแบบเออเหมือนเสียงสวดอะ
อะไรปะ
เออแบบ
อะไรพวกนี้ปะ
แบบซุซุซาโบซุซาโบ อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
เออ
เสียงสวดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเป็นเสียงอะไรแบบเสียงมันแผ่วๆเหมือนเหมือนหวีเหมือนนกหวีอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ไอ้นกหวีแมงหวีเออ
แมงวี
ทีนี้ก็คือเวลาฉันกินฉันก็จะผัดจะอะไรอย่างเงี้ยเลยนะก็เลยใช้เวลานานหน่อยทีนี้ออกมานี่ฉันทำกับข้าวไปประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะออกมาก็ยังได้ยินได้ยินไม่พอได้กลิ่นด้วย
อืม กินเลย
กลิ่นธูป
เชี่ยบ้านหลังนี้ไม่ใช่เพิ่งซื้อ
ว่าเราไม่ไม่มีไม่มีพระนะ
ไม่มีหิ้งพระไม่มีห้องพระได้กลิ่นธูป
เฮีย
แต่คือมันเป็นกลิ่นธูปแบบกลิ่นธูปชัดเจนเลยอะทุกคนเคยแบบไปแถวเหมือนเป็นศาลเป็นศาลเจ้าอะไรอย่างงี้ป้าที่เขาจะเอาขนมหวานพวกน้ำแดงน้ำอะไรที่กลิ่นมันประมาณอาหารไทยหรือไม่ก็ของถวายอะ
อืม เฮีย
ได้กลิ่นแบบนั้นเลยเว้ยแล้วเป็นเป็นกลิ่นที่แปลกมากไม่ใช่กลิ่นไหม้ของที่จะทำเป็น
ในบ้านเนี่ยนะ
ใช่ได้กลิ่นแบบธูป
เฮีย
แล้วก็คราวนี้เสียงชัดมาก นี่จะพูดไม่เป็นแบบท่องท่องแบบอ่ะแบบเออ
อืมอารมณ์แบบนสาวตุลาตุกูก็เคยได้กลิ่นนะประเด็นคือบ้านหลังนี้ยังไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่เลยนะรู้ปะ
ใช่
อยู่มาปีหนึ่งแล้วนะครับยัง
เกือบสองปีแล้วเกือบสองปีประมาณปีครึ่งปะ
มึงมาอยู่ก่อนกูไง
ใช่เออใช่ยังมีอยู่สอง
คือบ้านหลังนี้นะครับคือเราจะไม่ได้ทำการเอ่อ
ทำบุญบ้าน
ทำบุญขึ้นบ้านอย่างเป็นแบบ
ทำบุญบ้านนะครับเนื่องจากติดธุระก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวปีใหม่นั่นแหละก็ไม่ไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่านะแต่เขาบอกว่าเขาห้ามพูดว่าถ้าจะถ้าจะทำก็คือทำเลยห้ามบอกว่าจะทำ
แล้วต้นปีป่ะพี่ จะเห็นว่าจะ
แล้วไม่ทำมันมันจะเกิดแบบอะไรไม่ดีตามความเชื่อนะเอ่อแล้วทีนี้ก็บ้านเราไม่มีศาล
ใช
ไม่มีเจ้าที่
่
ไม่มีไม่มีอะไรคุ้มครองนะครับ
ไม่มีหิ้งพระเอ้ย
ไม่มีหิ้งพระไม่มีอะไรเลยมีแต่มีพ่ออยู่พ่อมี
พ่อที่
พ่อเขาเป็น
โต๊ะหมู่บูชาอยู่ข้าง
นับถือ
ใช่ใช่ใช่
ล่างนะครับ <coughs> แต่ว่าก็ไม่ได้วางพระนะวางอะไรก็ไม่รู้
วางรูป
วางเทียน
เออวางเทียนกับกระถาง
เออแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับพระเลยนะ
ใช่
วางไว้เฉยไม่ไม่ใช่โต๊ะหมู่บูชาแล้วทั้งนั้นนะเป็นโต๊ะวางของ
อืม
และกัญชา
เอ้ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีบ้านเราไม่มีกัญชานะฮะ
เอ้ยใจเย็น โอเค
อ๋อพี่ถ้าเรื่องธูปอะสักกลินเคยบอกกูว่าที่ตอนกลางคืนตอนนั้นมึงยังไม่มาเว้ยตอนกลางคืนอ่ะผมเข้าห้องน้ำเหมือนกันผมได้กลิ่นธูปในในห้องน้ำเลยนะ
บ่อย ทำไม แบบผมวะ ในห้องน้ำ
ฮะ
แบบอบอบอวนแบบ
มากันที่เรื่องต่อไปเลยนะคะเรื่องนี้เกิดเมื่อไม่ใช่อยู่กรุงเทพนะคะเป็นบ้านหลังที่แล้วนะ
โอ้เป็นทาวน์โฮมที่เราเช่าอยู่
ใช่ที่เราเคยอยู่
สามชั้น
วันนั้นก็เป็นช่วงที่พี่แชมป์กับพี่เนยแบบห่างกันเหมือนประมาณว่าห่างกันสักพักให้เธอไปรักคนอื่นมากกว่า
เลิกเหรอ
ทะเลาะกันปะช่วง
เออประมาณ
ช่วงเลิกเหรอ
ช่วงเลิกทีเนี้ยช่วงนั้นอ่ะเชียร์อาจจะนอนอยู่กับพี่แชมป์เพราะช่วงนั้นพี่แชมป์
อืม
hurt เว้ยแล้วแบบก็กลัว
อืมไม่ hurt ไม่ hurt ก็ไม่ได้ hurt เท่าไหร่
แน
เหรอใช่เหรอพี่
่
ก็แบบ
เออ
คุยกับสาวอื่นอยู่อ่ะ
โอ้โห
อืม
เออแต่แต่ก็ช่วงนั้น
คุยกับแม่ <laughs> แม่ อยู่แม่อยู่ข้างล่างแต่โทรมาข้างบนแม่
แต่โทรหา
ฉันไม่ไหวว่ะ มึงจะโทรมาทำเหี้ยอะไรมันก็ลงมาคุยก็จบแล้ว
อะไรประมาณนั้น
มันไม่ได้ feel แม่
แล้วคือต้องให้ฉันไปนอนด้วย
อืม
อืมทีนี้พี่แชมป์ก็ชิงหลับไปก่อนเลยง่วง
ไม่ได้ง่วงหรอกกูร้องไห้จนตาบวม
และทีเนี้ยฉันยังไม่นอนเพราะฉันก็ดิดๆใช่ไหมก็ได้ยินเสียงคนมาเคาะปลายเตียงตอนแรกคิดว่าเป็นปลายเตียงเพราะว่าเตียงยาวมากแล้วก็
อืม
เสียงประมาณแบบ
ติดกระจกอ่ะติด เฮ้ย
แต่ดังแต่ดังกว่านี้เป็นเสียงสั่นสะเทือนอะตอนแรกก็คิดว่าเป็นเตียงไงน่าจะเตียงกำลังจะทรุดหรือไม่ก็
<laughs> เตียงอะไรจะสุด
เอออะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อืม
อืม
ทีนี้ไม่ก็ไม่กล้าลุกขึ้นไปดูด้วยพี่แชมป์ก็หลับด้วยแล้วไม่อยากปลุก
อืม อืม
เพราะว่ากลัวตื่นมาแล้วแบบโวยวายอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
กูไม่เคยโวยวาย
แล้วทีนี้ฉันก็เลยเดินไปดูเองเลย ก็เปิดผ้าม่านไปดู
แล้วเป็นไง
ไม่เจออะไรเลย
อืมโอเคงั้นขอเสริมมัน มันมีอยู่ครั้งหนึ่งพี่ไปอยู่บ้านหลังนั้นใหม่ๆเลยเคยเคยเคยเหมือนเคยเล่าแล้วแหละนอนนอนอยู่ใช่เหมือนคนมาเคาะปลายเตียงอ่ะข้างๆเท้าอ่ะช่วงนั้นกำลังเรียนอยู่นะก็แบบว่ามึงเข้าใจคำว่าฟูกปะไม่ได้ยินเสียงนะแต่แบบรู้ว่ายุบอ่ะปึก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 อันนี้อันนี้เรื่อง
อืม
อย่างงี้ป่ะพี่
จริงนะ
ทุบตรงปลายเตียงแล้วมันจะกับกับมันจะกระแทกกระแทกอ่ะ
เออ อ่า แล้วทีนี้กูก็ตื่นนึกว่าแม่มาปลุกไอ้ที่แม่ ตื่นมาไอ้เลยอยู่ซ้ายมือหลับอยู่
อือฮึ
ไม่มีแม่ยังไม่เข้ามาเร็วมากแล้วกูตื่นมาแบบ เคาะอ่ะ ปึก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 สามสี่ทีอ่ะ
เชี่ย
เหมือนปลุกให้กูไปโรงเรียนอ่ะไอ้เชี่ยกูพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลย
แต่ตอนนั้นที่อยู่อ่ะมันมีศาลข้างล่างใช่ไหม
ไม่มี
อ้าวเหรอ
อันนี้คือที่ไหนที่บ้านแรกเลยใช่ไหมพี่
ทาวน์เฮาส์ทาวน์เฮาส์อ่ะแล้วทีนี้เรื่องของพี่ เรื่องของพี่นี่จะเป็นบ้านเก่าจะนานหน่อยเมื่อสองปีที่แล้วมันมีชั้นสามใช่ป่ะ
ใช่
กูเคยขึ้นไปตอนเที่ยงคืนด้วยไปเอาเหมือนช่วงนั้นไฟจะดับ
ไฟฉาย
ไม่ใช่ไฟฉายจะไปเอาเทียนข้างบนทีนี้เหมือนกับเห็นเงาประตูไม่ได้ปิดเหมือนเห็นเงาแบบแวบเข้าไปแวบเข้าไปในห้องปุ๊บกูก็ไม่ได้คิดอะไรนึกว่าเห็นเป็นเงาไง พอตอนนั้นใช้เอ่อโทรศัพท์ไฟฉายอ่ะ
อ่า
อืม
พอเดินเข้าไปปุ๊บเหมือนประตูอ่ะคือมันมันเปิดอยู่ใช่ไหม
อือฮึ
มันจะค่อยๆปิดเองแล้วได้ยินเสียงลูกบิด แกะ
เฮ้ย
เชี่ย
แกะแกะนี่ลูกบิดยังไม่ได้โดนประตูเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเล่าต่อนะเดี๋ยวพี่เล่าก่อนผมเล่าต่อ
เออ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  คือเข้าใจไหมถ้าถ้าถ้าประตูปิดแล้วแล้วได้ยินเสียงแกะๆอันนั้นคือมันเหมือนลงอ่าลงล็อกใช่ไหม
ใช่
เออ
แต่นี่คือประตูยังไม่ทันปิดเลย
ยังไม่ได้ปิดแต่แกๆ
เออแต่แกะๆมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เว้ย
เป็นไปได้ไง นอกจากจะมีคนเล่นอะ
อ่าแต่ตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านไอ้บาสไอโอมไม่ได้อยู่นะได้ยินเสียงแกะๆใช่ไหม
อือฮึ
แล้วกูก็ไอ้เหี้ยกูก็หันไปมองกูไปคนเดียวกูก็ไอ้เหี้ยแปลกๆว่ะแล้วกูก็ลงมาสักพักหนึ่งมานอนก็ได้ยินเสียงแบบเหมือนคนเดินข้างบนอ่ะ
บนชั้นสามอะนะ
เออ ตึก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 แล้วก็วิ่งปึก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 
เชี่ย
ของมึงเป็นอะไร
เดี๋ยวผมบอกรอรอรอจบของพี่
เนี่ยแล้วหลังจากก็ก็ก็นั่นแหละก็เป็นอย่างนี้เรื่อยๆทุกวัน
ทุกวันเลย
ทุกวันตาของมึงละ
อันนี้ต่อไปของผมนะครับ คือตอนที่ผมมาอยู่บ้านพี่แชมป์อ่ะ เมื่อบ้านเก่านะครับบ้านชั้นสามเหมือนกัน
อืม
คือตอนนั้นอ่ะห้องน้ำห้องห้องล่างไอ้ห้องน้ำห้องชั้นสองอ่ะห้องพี่อ่ะคือเหมือนมีปัญหามั้งพวกผมก็เลยขึ้นไปอาบน้ำข้างบนกัน
อืม
กับโดมเจบานนะแต่ปุ๊บผมอ่ะอาบน้ำอยู่เว้ยพี่แต่ว่าผมได้ยินเสียงอะไรหล่นไม่รู้เป็นเป็นเหมือนเสียงแบบกล่องอ่ะแปะหล่นใส่พื้นอ่ะตอนผมอาบตอนตอนผมกำลังเข้าห้องน้ำอยู่นะ
อืม อือฮึ
เสร็จปุ๊บผมผมก็เลยอันนี้จะหูฝาดเหมือนหรือแบบข้างล่างหรือแบบพี่ทำเข้าห้องน้ำหรือแบบนู่นนี่นั่นอ่ะแต่ปุ๊บได้ยินสักพักได้ยินเสียงขวดอะไรสักอย่างเหมือนเป็นขวดอะตกแก้งแก้งแก้งแล้วก็ไหล เหมือนแบบขวดแก้วอะมันคือขวดแก้วไหลอะ
เชี่ย เออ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 
เก็ตปะ เสร็จปุ๊บผมก็ไอ้เชี่ยพี่แชมป์แกล้งอะไรกูเนี่ยผมคิดอย่างนี้ผมตอนแรกผมคิดว่าพี่แกล้งผมเว้ย
เออ
แต่แต่คือผมผมไม่ได้กลัวผมเป็นคนขี้สงสัยไงผมอาบน้ำเสร็จปุ๊บผมก็เลยผมก็เลยเปิดเปิดไปดูไว้พี่แล้วอ่ะแล้วตอนนั้นผมมาช่วงช่วงนั้นอ่ะคือผมเปิดประตูเปิดประตูผิดห้อง
เออ อืม
คือมันมีสองห้องใช่ไหมชั้นสามอ่ะผมอ่ะได้ยินจากห้องน้ำผมได้ยินมันอยู่มันอยู่ห้องซ้ายมือ
อืม
เสร็จปุ๊บผมเปิดประตูปุ๊บไอ้เชี่ยไม่ไม่คือห้องเหี้ยอะไรไม่รู้ตอนนั้นผมไม่รู้อ่ะ
โอ้
แล้วมันคือผมจะถาม
ห้องที่กูได้ยินเสียง
ผมจะถามพี่คือห้องอะไรไม่รู้มันคือมันคือห้องเดียวกันกับมันคือห้องที่ข้างล่างข้างล่างคือชั้นชั้นสองนะครับข้างล่างคือเป็นห้องพี่เว้ย
ไอ้เหี้ย
ห้องหลังบ้าน
ก็แสดงว่าที่ได้ยินเสียงเดินเดินอ่ะก็คือห้องเดียวที่มึงเปิดนั่นแหละแล้วแล้วแล้วเป็นห้องเดียวที่ได้ยินเสียงประตูแกกๆด้วยมันคือห้องนั้นเว้ย
อุ้ย
เฮียเสร็จปุ๊บผมเห็นห้องนี้ปุ๊บไอ้เชี่ยมันเสื้อผ้าเหี้ยอะไรกองอยู่ไม่รู้เว้ย
อืม อืม
มีเสื้อผ้ามีอะไรไม่รู้แล้วขวดแก้วมันไม่มีเว้ย
ไอ้เหี้ย
แล้วผมเปิดไปอีกแล้วผมก็เลยปิดประตูใช่ไหมผมก็เลยไปอีกห้องหนึ่งเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
สะดุ้งเลย
ไม่ใช่เห็นเห็นไฟมันกระพริบ
อีแชมป์
ไอ้เหี้ยสะดุ้งไงกำลังจริงจังอยู่เลย
โอ้ย
โอเค
เสร็จปุ๊บ <laughs> ลืมเลยเสร็จปุ๊บผมปิดประตูห้องนั้นใช่ไหมแล้วผมก็เปิดอีกห้องนึงเว้ย
เออ อืม
แต่คือที่ผมนั่งอยู่ในห้องน้ำนะมันคือห้องซ้ายเว้ยจากห้องน้ำนะครับห้องซ้ายคือห้องที่อยู่ข้างล่างพี่แชมป์นะครับห้องขวาคือห้องหน้าบ้านนะครับ
อืม
ใจเย็นใจเย็น
ผมเปิดประตูไปห้องหน้าบ้านเว้ยพี่
อืม
inner กำลังมาเปิดประตูไปห้องหน้าบ้านเสร็จปุ๊บ มีขวดแก้ววางอยู่แต่เสียงที่ผมได้ยินคือเสียงห้องห้องน้ำซ้าย เอ้ยไม่ใช่ห้องน้ำซ้ายห้องซ้าย
ห้องซ้ายเออ
อืม
แต่
ห้องที่ที่เป็นห้องโล่ง
ใช่ที่เป็นห้องที่มีเสื้อผ้าแต่อีกห้องนึงคือมันเป็นห้องเหมือนห้องเก็บของอะ
อืม อืมอืม
เหมือนไว้เก็บเตียงเก็บนู่นเก็บนี่แต่ขวดแก้วอะที่ผมได้ยินคือซ้ายมือจริงๆเว้ยพี่แต่กล่องกล่องมันเป็นกล่องอะไรไม่รู้กล่องสี่เหลี่ยมอะไรไม่รู้ว่ามันคือกล่องอะไรไม่รู้เหมือนเป็นน้ำมันมวยอะไรสักอย่างแล้ว
อืม อืม
ขวดน้ำมันมวยมันตกเว้ยพี่คือน้ำมันมวยตกแล้วมันแบบ มันเหมือนน้ำมันมวยหมดแล้วอะมันตกแล้วมันก็กลิ้งไปมุมห้องอะ
เชี่ย
แล้วหน้าต่างเปิดอยู่หน่อยนึง
โอ้ย โจร
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างระเบียงเปิดอยู่ประมาณประมาณเนี้ย
อืมเชีย ก็ประมาณนี้เรื่องเล่าทั้งหมดก็ผมจะบอกว่า timing บนโลกใบนี้นะครับมันอะ
ทำทำ timing แปลว่าอะไร
ทำนี่คือ
ไม่ timing ก็คือเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกำลังอธิบายคือ timing บนโลกใบนี้มีทำให้เราสงสัยได้
ใช่
นะครับผมจะอธิบายให้ฟังว่า timing คืออะไรนะครับ timing คือจังหวะโบ๊ะบ๊ะ
ใช่จังหวะแบบมันพอดีเป๊ะมันแบบ
เอ่อพอดีเป๊ะเป็นจังหวะที่แบบว่าทำให้เราเหนือความคาดหมายได้โอเควันนี้ผมจะมา
ความคาดหมาย เฉลย
เฉลยให้ฟังนะครับแต่ละเรื่องเลยที่เล่ามาเรื่องของเชียร์
อันนี้คือต้องเปลี่ยน mood ป่ะเนี่ย
ต้องเปลี่ยน mood เรื่องของเชียร์เรื่องแรก
เรื่อง <laughs> เรื่องแรกนะคะ เรื่องขอยืมผงซักฟอกอันนั้นนะคะคือเย็นของวันนั้นนะคะ
อืม
พ่อไปรับมาจากโรงเรียน
อืม
มีเด็กพิเศษคนหนึ่งนะคะ มายืนรอหน้าบ้าน เพื่อที่จะมาหาพี่แชมป์
อืม อือฮึ
แล้วเชียร์ก็บอกไปแล้วว่าพี่แชมป์ไม่อยู่กลับบ้านไปอะไรประมาณนี้
อืม สรุปแล้วเด็กพิเศษคนนั้นกลับมาอีกตอนสี่ทุ่ม
ไม่ไม่ได้กลับมาอีก
สรุปแล้วเด็กคนนั้นอ่ะ ก็คืออยู่รอจนถึง
สี่ทุ่มค่ะทุกคน
ครับผม
เชี่ย
ก็ <laughs> ก็ก็คือไม่ใช่ผีแต่เป็นคนเป็นเด็กพิ
ใช่
แล้วเขานั่งรอ
เป็นคนนั้น
เออแต่แต่เขาเดินเขาไม่ได้มาหน้าบ้านละเขาอาจจะได้ยินเสียงเชียร์ทำ
แล้วเขา
ใช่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 
อะไรอยู่หลังบ้านก็เลย ก็เลยมา
อุ๊ยแต่สี่ทุ่มนี่
มาแบบชะเง้อ
แล้วแล้วคือเขาเข้าบ้านหลังนั้นได้ไง
คือ
ก็ยังไม่มีใครอยู่ ก็ก็ไม่รู้ดิเข้ามาได้ไง
อ๋อบ้านจะเป็นบ้านที่ก่อสร้างยังไม่เสร็จใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้น
อ๋อ
อืม
อ่าก็ก็คือสรุปแล้วเป็นคน
ใช
นะครั่บก็ก็ไม่ใช่ผีอ่าส่วนเรื่องที่สองคือเรื่องอะไรนะธูป
สรุปก็คือเป็นเสียงของพ่อเชียร์นั่นเองค่ะ
สวดมนต์ตอนกลางคืนครับก่อนนอน
ใช่จริงพี่รู้ปะช่วงมาช่วงช่วงผมมาแรกๆอ่ะ
เออ
กลิ่นธูปเฮี้ยผมนี่กลิ่นธูปเฮี้ยเลยแล้วรู้สึก
เออ
เสียง
แล้วผม
ไม่แล้วคือแล้วแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหม
เสียงพ่อคือ
อะไร
เออ
พ่อกูสวดมนต์กลางความมืด
จริง
คือแบบแล้วก็เรื่องที่ผมเล่าไอ้ที่มันมีใครเดินอะเสียงหนูครับ
อ่าใครเลย
หนูวิ่ง
โห
หนูอยู่ตรงฝ้าแล้ววิ่งปุ๊บปุ๊บมึงก็ได้ยิน
พี่
จะบอกให้บ้านหลังนั้นอ่ะ ไม่อาจไม่ใช่จะมีแค่หนู อาจจะมีงูมีอะไร
เออ
แบบ
พี่เขาผมเหมือนกัน
อะไร
ไอ้เหี้ยจี๊ดจี๊ดจี๊ดสี่ห้าตัวจี๊ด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 อยู่ไอ้เหี้ย
เออ มันคือหนูครับมันคือหนูโอเคก็สรุปแล้ว
แล้วประเด็น ไอ้เหี้ยคนเหี้ยทำ
เรื่องทั้งหมดนะครับบนโลกใบนี้ก็คือ
ท
คุณลองคุณลองคิดดูนะครับถ้าเกิดคุณเจอเหตุการณ์แปลกๆหรือว่าเหนือธรรมชาติคุณลองไต่ตองนะครับแล้วก็เช็คไทม์ไลน์
ำใช่
มันอาจจะเจอแบบพวกผมก็ได้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวนะครับเรื่องที่เราคิดว่าแบบเออในชีวิตนั้นเราเจอแบบน่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวก็ได้มันอาจจะเป็นเรื่อง
คนหัวลุก ใช่มันจะเป็นเรื่องที่แบบ
timing
ใช่แล้วมันขำๆตลกอ่ะ
อ่าพอรู้ความจริงแล้วมันก็อาจจะเป็น timing นะครับก็ใครที่มีเรื่องแบบเรื่องผีจริงๆหรือว่ามีประสบการณ์ที่น่ากลัวยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันข้างล่างนะครับผมอ่า
สำหรับวันนี้นะคะฉันก็ต้องขอจบคลิปเล่าเรื่องผีไปไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็ขอฝาก TikTok ของเชียร์ด้วยนะคะเชียร์
อือฮึ
เออเออเอออะไรวะช่องนี้เลย
ครับ ขอร้องแหละครับคือช่อง TikTok เชียร์เนี่ยบอท ดังกว่าตัวจริง
ไม่ไม่ขึ้นฟรีเฉย
ไม่ใช่ บอทดังแบบไลค์เป็นแสน
จริงไลฟ์เป็นแสนนะครับ
ช่องจริงพันหนึ่ง
พันสองพัน
ๆเฮ้ยพูดเกินไป
เฮ้ย
ห้าพัน
ห้าพัน
<laughs> เอ้ยแต่
แต่ของพี่เชเองห้าพัน
ให้
แต่ว่า
อนุญาตให้เล่นบอทนะครับ
ใช่ยังไงก็อนุญาตให้เล่นบอทเล่นเมดคลิปได้หมดเลย
ใช่ก็คือเล่นเล่นได้หมดเลยสามารถเอาคลิป YouTube นี้ไปตัดลงหรือว่าคลิปต่อต่อไปอะไรฮาๆก็เอาหลุดหลุดก็ให้เชียร์หลุดไปเลยแต่ว่ายังไงก็อย่าลืมมาติดตามช่องหลักของน้องเชียร์ด้วยนะครับยังไงก็ช่วยกันสนับสนุนเนาะน้องตัวเล็กๆแค่นี้เพิ่งจะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
สิบสี่
หัดทำ
สามช่อง
YouTube เออก็ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ปิดคลิป